โอ้ยัดไปก่อนแล้วยัดเรื่อง
ให้โอกาสใส่รองเท้าก่อนสองข้างอ่ะโอเคไม่จับไม่จับนะ
ครับ เตรียมวันนี้ฝึกใส่ชุดครับเตรียมฝึกใส่ชุดนะครับ ทบทวนครับทบทวน
เฮ้ย
โอ้โหตากล้องเพียบเลยครับ ตากล้องเพียบเลย
มันเล็กหรือว่ามึงตัวใหญ่
ใครวางยาใครวางยา สลับซ้ายจับขวา
โอ้ใส่ผิด
เอาผิดตรงไหนกัน
ไม่ต้องรีบนะไม่ต้องรีบ
แขนซ้ายก็อยู่แขนซ้ายแต่ขวาก็อยู่ขวา
ทบทวนครับทบทวนใส่ชุด ดับเพลิงครับ
ไม่เรียบร้อย
ตีตะขาบให้แน่น
ดูดูข้างหลังนั่นน่ะ
ถ่ายไปครับ <coughs> มาฝึกทบทวนอยู่เซ็นทรัลเวิลด์ครับ ชั้นดาดฟ้าชั้นลอยชั้นลอยเอ้ยชั้นดาดฟ้าของเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ
ยับมุดนะ
มุดหลังเดี๋ยวดึงไม่ออก
อ่า เห็นไหมเดี๋ยว ปล่อยไป
อันนี้คนช่วยฝึกฝึกสอนนะครับนะ
เอาวุธมาคุมหัวก่อนก่อนจะใส่นั่นน่ะไอ้ดิววุธมึงอ่ะ
มุดลืมมุดไปหมดแล้ว
เออ กลัวพวกนี้
หนึ่งนาทีผ่านไป
สายด้วยเก็บสายด้วย
จะจะ จะสองนาทีแล้วเร็วเร็ว <laughs>
ยากเก่งอะ
สองนาทีผ่านไป
เหมือนของหาเรานะ
โอ้ผู้ช่วยเยอะเลย <laughs> ผู้ช่วยเยอะเลย
เอ๊ะเขาไม่ใช่ดึงตรงนั้น
<laughs>
นี่ ยืนนิ่งๆจับนี่
เออดึง
พยงเออ เออไปดึงอะไรตรงนั้น
<laughs>
เชือก
เฮ้ยพี่ยักษ์น้องใหม่เขาเสร็จแล้วเนี่ย
เออ
ตาย
เย็นเราเป็นคนเก่าแก่
แน่
ต้องรีบหรอกใส่
ไม่ต้องรีบเร็วๆหน่อย
เอาหน้ากากหน้ากาก
หน้ากากใส่ก่อนหน้ากากใส่ก่อน
โอ้ยลงแล้ว
เร็ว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  โอ้สี่สิบแล้ว
เชือกไปคอข้างหลังอะเชือก
สามนาทีกว่า
เนี่ยพี่เขาเสร็จแล้วตอนนี้
เก็บสายด้วยคนนี้เก็บสายด้วยไง
เออ
สายด้วย
สี่สิบห้า
ยัดเข้าไปตอนนี้ ไม่ต้องแน่นหรอกอายเขาหายใจไม่ออกเป็นลม
เอาเอาหมวก ฮูดไปใส่ฮูดอะฮูดก็ไม่คุ้มเลยเหรอ
สามนาทีกว่า
ห้าห้านั่นน่ะ
วันที่สี่
เร็ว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 สามนาทีแล้ว
โอ๊ตโอ๊ตไม่ใส่เหรอ
ฮูดไปใส่คนแรกเนี่ย
โอ๊ตไม่ได้แล้ว
ดับ กดเวลาไปยังกดไปแล้วเหรอ เอาพี่ยักษ์อะไร
สามนาทียี่สิบแล้วเอา
เอา ไฟลุกไฟไหม้ลุกรุนไฟไหม้รุนแรงแล้วเนี่ย
คุณคุณเป็นอะไรกับตัวล็อกคาง
<laughs>
คุณเป็นอะไรกับตัวล็อกคาง
มันหลวมเหรอ
โอ้โหไส้ใน
ไม่โอ้โหหมวกโอ้โหยุ่ยเลย
ใส่ หน้ากากก่อนมันก็เหนื่อยหายใจลำบาก
ฝั่งนู้นเสร็จแล้วครับไอ้นู่นทางนู้นก็เรียบร้อยแล้วไม่เกินไม่เกินแต่แต่ทางนี้ครับก็ โอเค อันนี้อันนี้ก็เรียบร้อยครับเหลือจะถอดครับตรงนี้โอเคครับ โอ้สี่นาทีถอดโอ้โห โอเคถอดแล้วครับถอดแล้วนี่ครับการถอดครับ การทบทวนนะการทบทวนใส่ชุดสวมชุดดับเพลิงนะครับ ถอดแล้วครับถอดแล้ว โอเคครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ ช่อง Mosjirawat Channel ครับโอเคครับ
ไม่ชินหัวหน้า รูรูเขาไม่เหมือนรูเราไง รูเรามันสายมันยาว รูนี่มีหัวหน้า
อันนี้เหลือจะถอดนะครับเหลือจะถอดนะครับ เหลือจะถอดนะ
ไฟแมนใช่ไหม ต้องซ้อม โอเคนี่ เรารู้กันที่เวลา สั่งทุกสายเพื่อทุกบอกให้แรงนะครับ
แน่ พร้อม
ทุกสาย
การทุ่มสายครับ
เร็ว เหยียบเหยียบไว้อ่าเหยียบไว้ ไปเร็ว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  ไปไปแล้ว ไปไปไป ไปสุดแล้วนะ
<laughs> สายสายสั้นนะ โอ้โห
มานี่เก็บสายแล้ว
ทุ่มสายเก็บสาย <laughs> โอ้พันแล้วอุ้มแล้วอ้ำเลย <laughs> ไปยังไงมายังไงใช่ไหม พันกันเลย ทุ่มสายแล้วเก็บสายครับ
วางสายไปดูก่อนนะวางสายไปก่อน เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมดูก่อนนะ ขนาด หนึ่งจุดห้า นะครับต้องวางห่างหนึ่งจุดห้า
หนึ่งจุดห้าสั้น
ฟุตนะครับเส้นเล็กเนี่ยวางห่างกัน หนึ่งจุดห้า ฟุตเวลาพันสายมาแล้วจะพอดี ขนาด สองจุดห้า วางห่างกันหนึ่งฟุตนะครับการระยะเอานะครับ
สองจุดห้าหนึ่งจุดห้าโอ้สายไม่เท่ากัน
แขนหนึ่ง สองจุดห้า นะครับ
นี่ครับพันสายครับวิธีเก็บสายเก็บสายไว้แล้วครับนี่
แขนหนึ่งหนึ่งจุดห้า ระยะเอา
โอ้กระทืบกระทืบเลย <laughs>
เดี๋ยว สายสายคุณน่ะตรงยังสายคุณตรงยัง
ไปช่วยพี่เขาหน่อย
สายสองกำลังไปครับสายสอง อันสายสามสายสี่มาวิ่งมาแล้ว
ด้านหลังวิ่งตัดไว้ ตัดไว้ วางห่างกัน หนึ่งจุดห้า ฟุตกะระยะเอาหนึ่งท่อนแขน ห่างห่างเยอะห่างไปไหม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
โอ้โห
ห่างกันหนึ่ง หนึ่งจุดห้าห่างยังไง ใกล้ไปอันนี้ครึ่งเดียวลงไปอีกอ่าประมาณนั้นเหยียบไว้เหยียบไว้
พลิกไปทางซ้ายหนึ่งรอบ ครึ่งรอบ
เสร็จไปแล้วสองสายที่สาม อันนี้สายที่สามเสร็จไปแล้ว สายสี่กำลังพันแล้วเนี่ย <laughs> สายสี่กำลังเก็บสายแล้ววิ่งวิ่งวิ่ง นะครับฝากติดตามทาง YouTube ด้วยนะครับ YouTube Mosjirawat นะครับ YouTube Mosjirawat ก็ อันนี้วิธีทบทวน การต่อสายนะ การทิ้งสายการโยนสายนะครับ
ไอ้ใหม่ มึงสร้างลายกลุ่มกลุ่มมึงดิ
การทิ้งการโยนสายการ ต่อหัวฉีดนะครับ ตอนนี้นะครับเก็บสายหมดแล้วเสร็จแล้วนะครับโอเคครับ